สวัสดีครับ พบกับรายการวันวันเล่าแต่บอลนะผม พบกับปาล์มเนเวอร์วอล์กอโลนะครับผมเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ อ่า วันนี้นะครับผมจะพานะครับไป ชมนักเตะอาร์เซนอลนะครับผมที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ผมเห็นชอบมาแค่สามคนนะครับผม จะมีใครกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันนะครับ คนที่หนึ่งนะครับผมเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆนะครับ นั่นก็คืออารอนแรมสเดลนะครับผม แรมสเดลนะครับผมเป็นผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ ผลงานแต่ย้ายมาอาร์เซนอลนะครับเก้านัดทุกรายการนะครับ ชนะไป เจ็ด เสมอไป สอง เสียประตูเพียงแค่ สี่ ประตูนะครับผม ถือว่าอัตราเฉลี่ยการประตูนั้นเสียประตูน้อยมากๆเลย ผลของการยืนเฝ้าเสานะครับทำให้อาร์เซนอลนะครับก็ยังไม่แพ้ใครแม้แต่ทีมเดียว ถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจมากนะครับผมเวลานี้นะผมสำหรับแฟนปืนใหญ่ ก็ย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ค่าตัว ยี่สิบแปด ล้านยูโรนะครับผม ถือว่าผลงานตอนนี้กับค่าตัวถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เซฟลูกช็อตสำคัญสำคัญได้หลายลูก เช่นเกมตอนเจอเลสเตอร์นะผม โอ้โห ถ้าใครได้ดูนี่แบบเซฟจ่อๆเยอะมาก คือวาร์ดี้ยิงจ่อๆก็ไม่เข้า ก็ผลจากการได้เขานะผมเข้ามาในทีมนะครับ ตอนนี้นะครับทำให้ผลงานทีมตอนนี้นะครับ ขึ้นมาอันดับที่ ห้า ของตารางเลยนะผม อาร์เซนอลตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบ คะแนนนะครับผม ห่างอันดับสี่ลิเวอร์พูลเพียงแค่ สอง แต้มนะครับผม ส่วนแรมเดลนะครับ ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ยกระดับทีมต่อเกมที่ลงและทีมมากพอสมควรเลยนะผม ล่าสุดนะครับเพิ่งติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะผม เกมคัดเลือกลุยศึกฟุตบอลโลกแบ่งกลุ่มนะครับผม อังกฤษก็จะมี คิวเปิดบ้านพบกับแอลเบเนียนะครับผม และก็ออกไปเยือนซานมาริโนนะครับ ยังไงอังกฤษก็คงเข้ารอบอยู่แล้วนะครับผม จะแชมป์กลุ่มหรือไม่ก็ต้อง ดูสองนัดนี้นะครับผม ก็น่าทำให้ผมคิดว่าแรมสเดลนะครับผม ที่ผลงานดีกับอาร์เซนอลนะครับ มีจะมีโอกาสได้เบียดจอร์แดนพิกฟอร์ดลงนะครับผม สำหรับสัปดาห์นี้นะครับผม ต้องมีเกมใดเกมหนึ่งแน่นอนครับ สำหรับแฟนอาร์เซนอลนะครับ ผมคิดว่าแรมสเดลนะครับผม ถ้ายังรักษาฟอร์มที่ดีแบบนี้ได้ไปได้เรื่อยๆนะครับผม ก็คงทำให้ปืนใหญ่นะครับ มีโอกาสไต่อันดับสูงขึ้นแน่นอนนะครับได้อย่างไม่ยากแน่นอน เพราะนักเตะตอนนี้นะครับนั้นมีความมั่นใจอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับผม ผมก็ขอให้รักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ยาวๆนะครับผมสำหรับแรมสเดลนะครับผม ก็เบียดเลโน่สำรองไปเลยถือว่าผลงานสุดยอดจริงๆนะผมฤดูกาลนี้นะผม ก็ไปคนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม นั่นก็คือ TakehiroTomiyasu นะครับผม ก็นี่ก็เป็นนักเตะตัวใหม่ตัวหนึ่งเหมือนกันของอาร์เซนอลนะครับผม ก็เป็นเล่นตำแหน่งแบ็คขวานะครับผม คนนี้ผมขอพูดยาวหน่อยนะครับ ผมขอเล่าประวัติเลยก็ได้นะครับผม ก็ TakehiroTomiyasu นะครับผม ก็ไอหนุ่มแดนซามูไรเนาะ <laughs> เลือดสายญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ ก็เป็นเด็กปั้นของทีมอาวิสตาโฟกุโอกะ ตอนนี้เล่นอยู่ เจ ทู นะครับผม ก็ได้ก้าวขึ้นทีมชุดใหญ่นะครับ ใน เจ ลีก หนึ่งนะครับผม กับอาวิสปาเนาะ ก็ปี สองพันสิบหก นะครับผม ก็ช่วยทีมรอดตกชั้นไม่ได้ ต้องตกชั้นลงไปเล่น เจ ลีก สองนะครับผม แต่เจ้าตัวตอนนั้นก็ยังเล่นใน เจ ลีก สองนะ สุดท้ายเจ้าตัวก็พาทีมจบได้อันดับที่สี่ก็ไม่ดีพอที่จะเลื่อนกลับไปเล่นใน เจ ลีก หนึ่งนะครับผม ก็ท้ายสุดผลงานครับก็ดันไปเข้าตาทีมจากเบลเยียมนะครับผม ก็ออกแดนไปไกลเลยครับผม คราวนี้โทมิยาสุครับไปเล่นใน Europe นะครับ กับแซงทุยดองนะครับผม ก็เป็นทีมดังจากเบลเยียมโปรลีกเลยนะครับผม ก็ถือว่าผลงานที่นู่นถือว่าผลงานดีอยู่นะผม ก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่นสองปีเศษๆ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็ไปเข้าตาทีมจาก Europe อีกนะครับ อย่างโบโลญญานะครับ ก็ในศึกกันโชเซเรียอาเนาะ ก็ ตอนนั้นค่าตัวที่ย้ายไปโบโลญญาประมาณ เก้า ล้านยูโรนะผม ก็อยู่อิตาลีประมาณ สอง ปีอีกแล้ว ก็ สุดท้ายนะครับผม ผลงานไปเข้าตา arsenal ในฤดูกาลนี้นะผม ช่วงตลาดใกล้ปิดเนาะ arsenal ก็ไปคว้าตัวมานะครับ ก็ช่วงในเวลานั้น arsenal ต้นฤดูกาลนี่ถือว่าผลงานย่ำแย่เลยนะครับ เพราะพลิกล็อกแพ้ทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ สองศูนย์ แล้วก็อีกสองเกม เชลซีแล้วก็แมนซิตี้นะครับ เกมเจอแมนซิตี้นี่หนักเลยครับ arsenal นะครับ อาจจะเป็นตอนนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับผม ก็ในช่วงเวลานั้นเองนะครับ นักเตะ arsenal ก็อาการบาดเจ็บเยอะด้วย แล้วผลงานฟอร์มโดยรวมกองหลังนะครับ น่าจะฝั่งขวานะครับ ถือว่าเป็นจุดอ่อนเกมรับเลยก็ว่าได้ผมว่านะ arsenal จึงซื้อไอ้หนูไอ้หนุ่มดีกว่า ญี่ปุ่นคนนี้ก็มาสู่ทีมนะครับผม แทนเอ็กตอร์เบเยรินนะครับผม ส่วนเบเยรินนี่มีหามีปัญหาการบาดเจ็บบ่อยมาก สุดท้ายก็ต้อง อาร์เตต้าก็คือปล่อยให้เรอัลเบติสยืมตัวไปใช้งาน ก็ได้ตัว ได้โทมิยาสุมาปล่อยเบเยรินนะครับผม จากนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยนะครับผม arsenal นะครับผม เกมแรกที่เขาลงเล่นเกมที่สี่เนาะพบกับนอริชซิตี้ ปรากฏว่าเกมนั้นนะครับผม arsenal นะครับ ชนะนอริชไป หนึ่งศูนย์ นะครับผม โทมิยาสุลงนัดแรกเลยนะครับผม เกมนั้นถือว่าเล่นดีมากในตำแหน่งแบ็คขวานะครับผม เป็นเกมแรกของ arsenal ที่ชนะเลย ได้หลายๆเกมผ่านมานะผม เนิ่นนานเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนเศษๆ ปรับตัวไม่นานเข้ากับบอลอังกฤษได้ดีมากสำหรับโทมิยาสุ จากผลงานของเจ้าหนุ่มวัยยี่สิบสามปีเนาะ สามารถยกระดับเกมฝั่งขวาได้เหนียวแน่นแข็งแกร่งกว่าเดิมมากเลยนะครับ เกมลึก ถือว่าขึ้นไปเติมเปิดบอลได้ลุ้นพอสมควร ก็ลงไปแปดนัดเนาะทุกรายการในตอนนี้นะครับ เก็บคลีนชีทไปถึงห้านัด ถือว่าโอ้โหเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าสูงมากเลยนะ ลงแปดไม่เสียประตูห้านี่ถือว่าสุดยอดมาก เวลานี้เนาะ arsenal ผลงานดีเกินคาดมากเลย ต่างจากต้นฤดูกาลคือพลิกกลับตาลปัตรหมดเลยตอนนี้ <laughs> ก็ยึดตำแหน่งตัวจริงแบ็คขวา ตอนนี้คงสำเร็จถาวรเลยผมว่านะ ก็เป็นตัวหลักของทีมไปเรียบร้อย ก็ในอนาคตนะครับผมผมคิดว่าโทมิยาสุเนี่ยอาจจะยกระดับเกมรุกและเด่นกว่านี้ไปเรื่อยๆไปที่สูงแน่นอน เพราะอายุก็ยังน้อย ส่วนตอนนี้อาร์เซนอลถือว่ากองหลังโดยรวมถือว่าลงตัวพอสมควรเลยผมว่านะ ถ้าเก็บประสบการณ์อีกหน่อยคิดว่าอาร์เซนอลเกมรับน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเหนียวแน่นอน เล่นกับทีมใหญ่ได้ สู้ได้สูสีแน่นอนผมว่า ซึ่งเกมหน้าจะเป็นการพิสูจน์เลย เกมหน้าอาร์เซนอลนะครับ จะต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลนะผมเทมิยาสุเบนไวท์กาเบรียลและนูโน่ตาวาเลสนะผม จะดีพอสู้หงส์แดงลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะครับ ต้องดูนะผม ที่มีทั้งเดียโกโชตาซาดิโอมาเน่โมเมดซาลานะผม แข่งเวลาบ้านเราประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ตามเวลาไทยนะครับ ถือว่าเป็นงานยากของอาร์เซนอลเลยต้องออกไปเยือนแอนฟิลด์สถิติเป็นรองพอสมควรเลยนะครับอาร์เซนอลนะครับ แต่ฟอร์มโดยรวมอาร์เซนอลตอนนี้ผมว่ามันเป็นรองลิเวอร์พูลเลยที่ผลงานเริ่ม drop ลงลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดพวกแพ้เวสต์แฮมสามสองเนาะตรงนี้คือข้อได้เปรียบอาร์เซนอลนะครับผม ถือว่าน่าจับตาดูมากทั้งสองทีมนะครับผมลิเวอร์พูลด้วย ทีมผมเชียร์นี่เยี่ยวเหนียวแน่นัดนี้ <laughs> ต่อไปเลยดีกว่า ผมว่าคนนี้ก็คุ้นๆอยู่เนาะถ้าเป็นแฟนเปิลนะครับเอมิลสมิธโลนะครับผมเจ้าเด็กเจ้าหนูวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็น academy ของทีมเลย ปีนี้นะครับ ผมว่าน่าเป็นปีทองเขาเลย เขาทำผลงานดีมาก ก็เล่นตำแหน่งปีกซ้าย หรือว่าเล่นตำแหน่งอ่าตัว playmaker ตัวตรงกลางก็ได้ถือว่าปีนี้ผลงานเด่นชัดเจนมาก ก็สิบนัดหลังสุดอะตอนนี้ลงไปยิงไปหกลูกทุกรายการแล้วก็จ่ายจ่ายให้เพื่อนสองลูก ได้ผลงานเจ้าตัวนี่ยกระดับเกมรุกการจบสกอร์ และสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากเลย เช่นเกมตอนเจอ tottham hotspur นี่โหเล่นดีมากเพชรไล่บอลโอ้โห บีสุดยอดเลย ก็สำหรับสมิธโลฟอร์มตอนนี้ทีมถือว่ากำลังไปด้วยสวยหรูเลยนะ ตอนนี้นะ ถ้ายังรักษาระดับการเล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆผมคิดว่าอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ขวัญใจสำหรับแฟนปืนใหญ่ได้ไม่ยากแน่นอนเลยโดยรวมทีมนะผมถือว่าเกมรุกลงตัวทุกตำแหน่งเลยอาร์เซนอลนะครับ ทั้งโอบาซาก้า ปัจจัยหลักก็คือการที่ได้ผู้เล่นเกมรับมาใหม่หลายตัวนั่นแหละผมคิดว่านะว่าเกมรับมันแข็งขึ้นกว่าเดิมใช่ปะก็ซึ่งแนวรุกอาร์เซนอลนั้นอ่ะก็ได้มีโอกาสโจมตีใส่คู่แข่ง คือไม่ต้องห่วงพะวงเกมรับเลย เพราะเกมรับดีขึ้นกว่าเดิมไง ต่างจากเมื่อก่อนเยอะมากเลย สัก สองสาม ปีแล้วถือว่ารั่วมากอาร์เซนอลปีนี้ถือว่าเด่นมากเลยทั้งรุกทั้งรับผมว่าส่วนสมิธโลนะครับ อายุเจ้าตัวยังน้อยผมคิดว่าในอนาคตนี่ยังรีดศักยภาพได้เยอะกว่านี้อีกเด่นแน่นอน อาจจะเหมือนตำนานอย่างเชสฟาเบกัสก็ได้นะ ใครจะไปรู้เหมือนกันนะ และนี่อาจจะเป็นนักเตะ ตัวหนึ่งเกมรุกนะที่เป็นปัจจัยหลักทำให้อาร์เซนอลเนี่ย อาจจะมาลุ้นเอี่ยวในอันดับ หนึ่งถึงสี่ ได้เลยผมบอกให้ ปีนี้ผมก็อยากให้อาร์เซนอลนะครับสู้กับทีมอื่นได้สนุกทีมหัวตารางอย่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีแมนยูพวกนี้ ก็ถ้าดูฟอร์มจากตอนนี้มีโอกาสที่อาร์เซนอลนะจะกลับไปติด top four ได้เลยผมว่าแต่ก็เรื่องแชมป์นี่ให้มีโอกาสได้ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลยแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมหาไม่กี่แต้มเอง ก็ณเวลานี้แฟนปืนใหญ่ เดอะกันเนอร์คงเริ่มภูมิใจนะมากกว่าต้นฤดูกาลเยอะเลยฟอร์มการเล่นเปลี่ยนไปหมดเลยสำหรับทีมตอนนี้โอ้โห ยกระดับได้ขึ้นมาขนาดนี้ผมว่าสุดยอดนะ อาร์เซนอลในอนาคตตอนนี้กำลังสร้างทีมใหม่เนาะ อาจจะ ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ตอนนี้นะแต่ในอนาคตผมว่าน่ากลัวแน่ น่าดูมากอาร์เซนอล อีก สองสาม ปีหน้าเป็นน่าจับตามองมากทีมจากลอนดอนทีมนี้นะผม ก็ท้ายสุดนี้นะครับผมก็เสพบอลกันให้สนุกเนาะอาทิตย์นี้เตะทีมชาติก็ไม่มีอะไร ก็อาทิตย์หน้ากลับมาเล่นบอลลีกละ ก็อาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลสนุกแน่นะครับผมเที่ยงคืนครึ่งดึกด้วยก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผมผมจะมาไลฟ์อาร์เซนอลแล้วก็ เจอลิเวอร์พูลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้กันก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ